ริษัทขนส่งเอกชนเจ้านี้เคอรี่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา พาไปเปลี่ยนชื่อช่องของ YouTube กันนะคะ ง่ายๆนะคะ เข้าไปตรง YouTube นะคะ แล้วก็เข้าไปชื่อ เข้าไปช่องของตัวเองนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ แล้วกดคลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเข้าไปตรง ชื่อช่องนะคะ ช่องของคุณนะคะ นะคะ แล้วก็กดเข้าไปตรงตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นตรงตั้งค่านะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือชื่อช่องของเรานะคะ แล้วก็กดตรงไปที่ ดินสอนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มาแก้ไขได้นะคะ
ที่ขอนแก่นมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับคุณแม่คนหนึ่ง
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ตกลงได้นะคะ
ทำกับครอบครัวค่ะ
เนี่ยค่ะ ก็จะได้แล้วนะคะ
หาแต่คนที่นอนน้ำหลานฉันแต่เพิ่นยอมรับแม่ได้ถ่ายวิดีโอ
ชื่อช่องของคุณก็จะเปลี่ยนได้นะคะ ทุกๆสามเดือนนะคะ เปลี่ยนได้สามครั้งนะคะ เดี๋ยวต่อไปถ้ามี ความรู้ดีๆ เดี๋ยวมาแชร์ให้ ทุกคนได้ดูกันนะคะ ตอนนี้ก็คือโอเคแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว บ๊ายบายค่ะ